สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Culture ที วี วันนี้เราจะพาไปพบกับตำนานที่กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ดุดันและเร้าใจกว่าเดิม กับ Honda Wave สองพันยี่สิบหก Drift Edition มอเตอร์ไซค์ที่หลายคนรอคอยด้วยดีไซน์ใหม่ที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของเวฟให้กลายเป็นสปอร์ตสไตล์สตรีทเต็มตัว เมื่อมองภายนอกสิ่งแรกที่เห็นคือการออกแบบที่ล้ำสมัยกว่าที่เคย ตัวรถใช้ไฟหน้าเลดทรงใหม่แบบสปอร์ตพร้อมเส้นไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกเหมือนรถแข่งระดับโปร ตัวแฟริ่งมีเส้นสายคมชัดผสมผสานสีทูโทนแบบใหม่ที่ให้ความรู้สึกแรงตั้งแต่แรกเห็น โดยเฉพาะในรุ่น Drift Edition ที่เพิ่มดีเทลลายคาร์บอนไฟเบอร์และสติกเกอร์กราฟิกเฉพาะรุ่นที่ดูโดดเด่นสุดๆ ด้านท้ายของรถถูกออกแบบให้มีความกระชับและโฉบเฉี่ยว พร้อมไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และท่อไอเสียทรงสปอร์ตที่ให้เสียงเร้าใจแต่ไม่หนวกหู ขนาดล้อเป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นิ้วพร้อมยางสปอร์ตที่ให้การยึดเกาะดีเยี่ยมเวลาขับในโค้งหรือบนถนนเปียก ภายในโครงสร้างหลักของ Honda Wave สองพันยี่สิบหก Drift ใช้เฟรมแบบ Diamond Frame รุ่นใหม่ที่เบาและแข็งแรงกว่าเดิมทำให้การทรงตัวดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เครื่องยนต์เป็นขุมพลัง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยอากาศปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองเร็วกว่าเดิม โดยเฉพาะช่วงออกตัวและการเร่งแซง การทดสอบในสนามแสดงให้เห็นว่าอัตราเร่ง ศูนย์ถึงแปดสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ทำได้ภายในเวลาไม่ถึง เก้า วินาที ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถในคลาสนี้ ระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบ สี่ สปีด แต่ปรับอัตราทดใหม่เพื่อให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มและต่อเนื่องขึ้น ระบบคลัตช์กึ่งอัตโนมัติยังคงเป็นเอกลักษณ์ของเวฟที่ทำให้ขับง่ายทั้งมือใหม่และมือโปร ด้านระบบกันสะเทือนหน้าหลังได้รับการอัปเกรด โดยโช้คหน้าแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่และโช้คหลังคู่ที่ปรับระดับได้ ช่วยให้การขับขี่นุ่มหนึบแม้เจอถนนขรุขระ Honda ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยโดยติดตั้งดิสเบรกหน้าและหลังในรุ่น Drift Edition พร้อมระบบ ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกให้สมดุลช่วยลดระยะเบรกและเพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ ในด้านการขับขี่จริง Honda Wave สองพันยี่สิบหก Drift ให้ความรู้สึกมั่นคงควบคุมง่ายน้ำหนักรถเพียงประมาณ เก้าสิบเก้า กิโลกรัมทำให้พลิกโค้งได้คล่องและเหมาะกับการขับในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น อีกทั้งยังประหยัดน้ำมันสุดๆ ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ย หกสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรเรียกได้ว่าแรงก็ได้ประหยัดก็ดี มาดูเรื่องราคากันบ้าง Honda Wave สองพันยี่สิบหก Drift Edition เปิดราคาที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทในประเทศไทย ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ได้รับและคาดว่าหากมีการเปิดตัวในตลาดต่างประเทศ ราคาน่าจะอยู่ราวๆ หนึ่งพันหกร้อย ดอลลาร์ โดยรวมแล้ว Honda Wave สองพันยี่สิบหก Drift Edition คือการผสมผสานระหว่างสไตล์สปอร์ต ความทนทานและความคุ้มค่าที่สมบูรณ์แบบมันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์ธรรมดา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสนุกในการขับขี่และจิตวิญญาณของคนรักความเร็ว และนี่คือทั้งหมดจาก Car Culture ที วี หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากพวกเราขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในรีวิวต่อไปครับ